Chants of Sennaar เปิดให้บริการในสโตร์ไทยทั้งสองระบบแล้ว Chants of Sennaar คือเกมผจญภัยแนวไขปริศนาเชิงภาษาที่ให้ผู้เล่นรับบทเป็นนักเดินทางออกสำรวจหอคอยลึกลับที่แบ่งเป็นชั้นๆ โดยแต่ละชั้นมีวัฒนธรรม และภาษาของตัวเองเป้าหมายของผู้เล่นคือการถอดรหัสภาษาอันซับซ้อน ผ่านการสังเกตบทสนทนา และการจดบันทึก เพื่อเชื่อมโยงผู้คนที่แตกแยกให้กลับมาสื่อสาร และเข้าใจกันอีกครั้งตัวเกมได้ แรงบันดาลใจจากตำนานบาเบล และมีงานศิลป์ที่โดดเด่นสไตล์โมเบียส ผสมกับกลิ่นอายการ์ตูนฝรั่งเศส เบลเยียมพร้อมเพลงประกอบที่เร้าใจผู้เล่นจะต้องแก้ปริศนาเพื่อไต่ขึ้นสู่ยอดหอคอยพร้อมค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวตนและจุดมุ่งหมายของตนเองโดยเวอร์ชั่นมือถือได้รับการออกแบบอินเทอร์เฟซใหม่ทั้งหมด ให้เหมาะกับการควบคุมผ่านระบบสัมผัส พร้อมระบบบันทึกเกมบนคลาวด์และสามารถทดลองเล่นได้ฟรีก่อนตัดสินใจปลดล็อกเกมเต็ม พร้อมโปรโมชั่นลด 10% ถึงวันที่ 2 กันยายน